ขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อนทำยังไงมาเบิงเอาโลดครับผม หั่นฟักทองให้เป็นชิ้น เอาไปนึ่งหรือต้มให้สุกนิ่มครับผม จากนั้นเอามาบี้ๆหรือว่าบดให้ละเอียดโลด บัดนี้ก็ผสมแป้งโลดครับผม ส่วนผสมสิมีแป้งข้าวเหนียว เกลือนิดหน่อย แป้งท้าวละลายน้ำ น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย มักหวานส่ำใดก็ใส่ปริมาณตามความชอบได้เลย ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับผม ค่อยๆเติมน้ำกะทิใส่ไปนำ ขยำไปเรื่อยๆเลย จนแป้งมันเริ่มเหนียวข้นได้ที่พุ้นละครับ ค่อยๆเติมใส่ สลับกับขยำไปนำ ใจเย็นๆจักหน่อยครับผม แต่ตอนเฮ็ดเสร็จแล้วรับรองคุ้มค่าครับผม คันว่ามันยังหนืดไปก็เติมน้ำเพิ่มจักหน่อยก็ได้ครับ กะให้เนื้อแป้งบ่เหนียวบ่เหลวจนเกินไปครับผม ให้ได้ประมาณตามในคลิปนี้เลย คันว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เอาเนื้อบักพร้าวอ่อนที่ขูดเตรียมไว้ใส่ลงไปผสมเลย คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตักไปใส่กระทงนึ่งโลดบัดนี้ กระทงก็ใส่น้ำมันพืชทานำครับผม เวลานึ่งสุกแล้วมันสิได้แกะออกง่ายๆ ใช้เวลานึ่งประมาณ สามสิบ นาทีครับผม ส่ำนั้นก็ได้ที่แล้ว พอครบเวลาก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็น เป็นอันเสร็จ สิเฮ็ดใส่บาตรหรือว่าเฮ็ดกินเองก็เฮ็ดง่ายๆโลด แม่นบ่ครับ ท่านใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้ว อยากลองไปเฮ็ดตาม ลองไปจัดเบิ่งโลดเด้อ รสชาติมันสิหอมหวานมัน แป้งแบบนุ่มๆหนึบๆเลย มีเนื้อบักพร้าวอ่อนกรึบๆหน่อยนึงบัดนี้ อืมลงตัวครับ สูตรนี้บ่ได้แต้มสีเด้อครับผม เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดขาย สูตรเฮ็ดกินเองง่ายๆ แซ่บ